Rotation แรกทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวพวก Data Initiative ต่างๆ Data Analytics BI Rotation ที่ 2 Develop Application และอยู่ Rotation สุดท้ายแล้วไปทำแบบหน้าบ้านมาแล้วไปทำ Data มาแล้ว อันนี้ก็ไปทำหลังบ้านบ้างในเรื่องของ Customer Service ต่างๆ เข้ามาดูเรื่องของ Business Process Improvement
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็มาอยู่กับ P'Junior นะครับ P'Junior ก็เป็นรุ่นพี่ที่เรารู้จักกันนะครับ ก็อยากจะให้ P'Junior เนี่ยช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าตอนเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ยพี่มาจากคณะอะไรและปัจจุบันเนี่ยพี่ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
พี่ชื่อจูเนียร์มาจากวิศวะสาขาไฟฟ้า ก็แต่ตอนเนี้ยย้ายมาทำงานที่ AIA เป็นแบบ Management Trainee ก็คือแบบค่อนข้าง shift สายเยอะพอเล่าก่อนว่าและกันว่าแบบ AIA ทำอะไรบ้างจริงๆ AIA อ่ะมันบางคนอาจจะไม่รู้คือมันมีทั้งแบบว่าประกันที่ขายให้บุคคลทั่วไปประกันที่แบบขายให้เป็น group insurance เนาะให้กับบริษัทต่างๆ แล้วก็บริษัทต่างๆ ก็ไปให้กับพนักงานตัวเองทีนึง AIA ก็ทำการแบบพวก investment ด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้ขายแต่ประกันอย่างเดียว
อยากจะให้ P'Junior ช่วยเล่าทุกคนฟังหน่อยก็ได้ครับว่าตัวโครงการ Management Trainee ของที่ AIA เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างแล้วพี่ได้ไป rotate ที่ฟังก์ชันไหนมาแล้วบ้างอะครับ
ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆ Management Trainee ที่ AIA มันอาจจะไม่ได้แบบรับเด็กจบใหม่เหมือนกับที่บริษัทอื่นๆเนาะที่แบบว่าเฮ้ยต้องห้ามประสบการณ์เกิน 2 ปีเนี่ยที่ AIA เขาเรียก MA เนาะเพราะว่าเป็นแบบ Management Associate แต่ว่ามัน equal to MT แหละก็ Management Trainee ก็แต่ว่าเขาอาจจะรับคนที่มีประสบการณ์แล้ว3ปี 5 ปีขึ้นไปเพื่อที่แบบว่าเขาเอาเข้ามาเพื่อเป็น acting as a manager แหละเพื่อแบบเฮ้ยพอจบไปปุ๊บคุณจะเป็น senior level เลยก็คือจะเป็นแบบ senior manager หรือเป็น AD เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะ expect ค่อนข้างสูงกว่า อาจจะไม่ได้แค่แบบเฮ้ยคุณต้อง learning curve เร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือคุณต้องแบบ acting as a manager ได้ด้วย คุณต้องแบบว่า drive ทุกอย่างได้เองทำ P&L หรืออะไรเงี้ยซึ่งโปรแกรมเนี่ยยาวปีครึ่งก็คือ 18 เดือน แบ่งเป็น 3 rotation rotation ละ 6 เดือน แต่ละปีมันจะมีธีมของเขาเขาบอกว่าเขาจะมีธีมอย่างเช่นแบบ 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะแบบรับเข้ามาเพื่อแบบทำเกี่ยวกับเรื่องของเอเจนซี่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการขาย ปีที่แล้วเนี่ยธีมของแบบเรื่องของ TDA Technology Digital Analytics ภายใน 3 rotation อ่ะมันก็จะเปลี่ยนธีมที่เป็นเอเจนซี่ก็อาจจะไปอ่ะเป็น channel ต่างๆ เช่นเอเจนซี่หรือว่าเป็น Group Insurance หรือเป็นแบบ BBL Partnership อะไรเงี้ย rotation แรกทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวพวก Data Initiative ต่างๆ Data Analytics BI เหมือนเขาเพิ่ง starting project ต่างๆ เลย ก็เลยจะกลายเป็นแบบทำอะไรดีต้องคิด solution ด้วยหา business case ว่าเคสไหนทำคุ้มเคสไหนทำแล้วไม่คุ้มทำอะไรดี รวมถึงแบบใช้เงิน budget เท่าไหร่บ้าง จะทำอะไรบ้างเนาะ rotation ที่ 2 จะเกี่ยวกับเรื่องของ develop application และเรามีแอปอยู่แล้วล่ะ ซึ่งฝั่ง customer เราจะรู้จักอยู่พวก iService อะไรพวกนี้ใช่ไหมในการแบบจ่ายตังค์กรมธรรม์หรือว่าทำการเคลมอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยจะเป็นฝั่งลูกค้า แต่จริงๆอ่ะแอปอ่ะมันจะมีpart หนึ่งที่จะใช้สำหรับพวก agent ต่างๆ ในการขายที่แบบเขาเดินเข้ามาแล้วเฮ้ยซื้ออันนี้สิหรืออะไรเงี้ยทำแบบโบชัวหรือว่าอะไรไปให้ลูกคือโปรเจกต์แรกเป็น PM เนาะแบบว่า มี direction อะไรมาแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยไปทำเป็น as a PO ของ application ก็ต่างกันนิดนึงก็คือทำพวก strategy ของ application ด้วยเฮ้ยจะทำอะไรดีแล้วอันเนี้ยตอนเนี้ยอยู่ rotation สุดท้ายแล้วไปทำแบบหน้าบ้านมาแล้วไปทำ data มาแล้ว อันนี้ก็มาทำหลังบ้านบ้างในเรื่องของ customer service ต่างๆ เข้ามาดูเรื่องของ business process improvement การเอา tools หรือเอาเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วย improve ในส่วนของหลังบ้านเราในส่วนของcall center เรา อันแรกอ่ะเราทำเป็น role ของตัว PM นะ Project Manager เขาก็จะมี direction มาแล้วระดับหนึ่งว่าเฮ้ยเขาอยากทำ use case ประมาณไหนบ้าง โชคดีด้วยที่ได้ดีลตรงกับทาง C level ก็คือดีลตรงกับทาง CSO ที่เป็น Chief Strategy and Digital เนาะเขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากทำ data platform ขึ้นมารวมถึงแบบอยากทำเรื่องของ BI Business Intelligence ต่างๆ เขาก็จะมาปรึกษาหารือด้วยกันว่าเฮ้ยแล้วทำอะไรดี เราก็ต้อง act ตั้งแต่ตอนนั้นว่าแบบเฮ้ยในโปรเจกต์ของเราอ่ะคิดว่า scope เนี่ยประมาณไหน use case ประมาณไหนบ้างกลับมาแล้วก็โอเคเนี่ย use case ประมาณนี้คำถามคือเราก็ต้องไป find out มาว่าการทำ use case แบบเนี้ยมันใช้ effort เท่าไหร่ impact มากน้อยแค่ไหน มันมี return ไหม หรือว่า benefit มันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูปของตัวเงินได้แบบชัดๆเนาะแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามี data insight เนี่ยมันแบบ lead to benefit อะไรได้บ้าง benefit มันอาจจะเพิ่มยอดขายได้ประมาณนี้นะ เพราะว่าเราสามารถ move คนจากส่วนหนึ่งไปส่วนหนึ่งได้ impact ในเรื่องของแบบ revenue อะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่า ทีเนี้ยก็พอรู้แล้ว use case แล้วก็ define มาแล้วอันไหนใช้ effort ประมาณไหนบ้าง เราก็ back กลับมาแล้วก็กลับมาดูว่าเอ้ย แล้วถ้าเกิดเราจะทำจริงๆอ่ะ implementation timeline เนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนบ้าง รวมถึงแบบเราก็ set up ทีม เราต้อง set up ทีมด้วย เพราะว่าทำเองคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีแบบทั้งทีม dev ทั้งทีม business อะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบว่า set up มาว่าโมเดลในการทำงานเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าหลังจากที่เราจบออกไป 6 เดือนอะเพราะว่ามันก็แล้วแต่เนาะความ complex เดือนนึงก็อาจจะได้แบบสัก2 dashboard แต่ว่าเฮ้ยเราทำยังไงอะทำให้มันเป็นโมเดลที่แบบมันเป็น long term ที่มัน run ต่อไปเรื่อยๆ โดยที่แบบหลังจากที่เราออกไปจากตรงนี้แล้วอะมันยังแบบสามารถอยู่ได้อะไรเงี้ยก็คือต้องทำเป็นแบบไทม์ไลน์รวมถึงแบบเหมือน operating model ขึ้นมาให้กับทางทีมที่เป็นทีมดิจิตอลด้วย พอ set up เสร็จปุ๊บก็เริ่ม implement ตามแผนตามไทม์ไลน์ของเรา based on budget ที่เราแบบคำนวณไปอะไรเงี้ยสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็เยอะแยะเนาะแบบว่าเพราะว่าอันเนี้ยได้ touch กับ C level ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอะจะได้แบบ vision ในส่วนของเขาว่าแบบเอ้ยเขามองมุมไหนอยู่หรือเขาอยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยใช่ก็อันนี้จะเป็นข้อดีแล้วก็เป็นจุดเด่นของ rotation แรก move ไป rotation ที่2เนี่ยเปลี่ยนจากในส่วนของ Data เนี่ยไปอยู่ของฝั่งแอปพลิเคชันและวาง strategy ของแอปเองว่าเฮ้ยเราอยากให้มีฟังก์ชันอะไรมั่งจะ priority การเอาฟีเจอร์ไหนขึ้นก่อนเอาฟีเจอร์ไหนอยู่ sprint ที่1 sprint ที่2 sprint ที่3อะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าเอ้ยทำไงให้แบบ launch แอปออกไปให้กับ agent ได้เร็วที่สุด ต้องไปเก็บ requirement ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วของ agent เนี่ย agent เขาทำอะไรบ้าง ต้องไปสัมภาษณ์ต้องทำ focus group ลงไปดูหน้างานร่วมกับ agent เลยซ้ำคือยังเคยแบบตาม agent อะไปขายกรมธรรม์นะกับลูกค้าเลยอะไรเงี้ยแบบว่าเออจะได้ดูว่าจริงๆอะ agent เขาต้องการอะไร คือเราทำแอปเนาะเราก็อยากตอบโจทย์ลูกค้าแหละสุดท้ายเราก็ต้องไปนั่งดูแหละว่าเฮ้ยไอ end user ของเราเขาทำอะไรบ้าง ก็ไปทำพวกดีไซน์เสร็จปุ๊บก็ได้ดีไซน์ออกมาเป็นแบบแอปพลิเคชัน prototype ก็เอาไป test กับ end user เสร็จปุ๊บก็พอได้ feedback เราก็เอากลับมา dev ใหม่ retest ไปเรื่อยๆทำเนี้ยเราก็จะวน loop ประมาณ มันก็จะเห็น product ที่เราทำแล้ว launch ออกไปว่ามันเป็นยังไงบ้างของ rotation ที่ 2 ก็ได้แอปมาตัวหนึ่งแต่ว่าจริงๆยังไม่ได้เสร็จ100%หรอกก็คือทำไปเรื่อยๆส่วน rotation ที่ 3 ก็จะกลับไปทำ business process improvement และตอนนี้ปัญหาใน call center อาจจะค่อนข้างเยอะสายค่อนข้างเยอะเพราะอย่างที่รู้เนาะโควิดคนก็จะโทรเข้ามาเยอะเบิกได้ไหมหรืออะไรเงี้ยซึ่งแบบทำยังไงให้มันแบบ seamless มากขึ้นนะมันแบบเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเออเขาก็เป็นโจทย์กว้างๆจริงๆก็คล้ายๆแบบ business process consult ไปนั่ง interview review as is ก่อนอ่าน flow มันเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ย gap มันมีอะไรแล้วเราก็แบบ provide recommendation rotation 3อ่ะ2-3เดือนแรกเนาะก็จะทำประมาณเนี้ย gap analysis แล้วก็ provide recommendation เรียง priority ว่าอันไหนควรทำก่อนใน impact เยอะอันไหน impact น้อยมันอาจจะไม่เหมือน consult เพราะว่ามันอาจจะต้อง execute ด้วยอันเนี้ยคือเราทำยังไงให้มันแบบออกมาได้จริงๆ
อยากถามพี่ P'Junior ว่ามันมีโอกาสที่ไปทำงานต่างประเทศด้วยไหมครับ
ถามว่าแต่ก่อนมีไหมแต่ก่อนมีเพราะว่ามันเป็น MA แบบ across country แต่เดี๋ยวเนี้ยมันจะกลายเป็นเหลือแค่ MA ของแบบแต่ละประเทศแบ่งๆไปเพราะฉะนั้นใน part ที่อยู่ในโปรแกรมอาจจะไม่ได้มีในส่วนที่ได้ไป secondment ต่างประเทศแต่ว่าวันที่จบโปรแกรมแล้วอะเนี่ยจะมีโอกาสในการไป secondment ต่างประเทศเพราะว่า MA รุ่นก่อนๆก็มีเหมือนกันเหมือนปีละคนสองคนอะไรเงี้ยที่แบบได้ไปทำงานต่างประเทศเหมือนกันโอกาสอาจจะน้อยแต่มีไหมมี
มันมี skill อะไรบ้างครับพี่ที่ใช้สำหรับการที่จะต้องมาเข้าโครงการ MT ของที่เนี่ยครับ
อันแรกอะน่าจะเป็น soft skill เรื่องของการ manage ไม่ว่าจะ manage แบบลูกน้อง manage expectation ของแบบ senior ด้วยอะไรเงี้ยทำไงให้แบบทุกคนอะไรอยู่บนแบบ expectation เดียวกันว่า skill ที่เป็น hard skill อะถามว่าใช้ไหมใช้แต่อาจจะรองลงมาจาก soft skill เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราคงทำเองทุกอย่างไม่ได้เพราะสุดท้ายอะมันก็จะมีคนที่แบบเก่งกว่าเราคือจริงๆเข้าไปก็ know who know how เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เราก็ต้องแบบมี know how นิดนึงเหมือนกันว่าแบบเออเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อแล้วเราควรจะติดต่อใครอะไรประมาณเนี้ย
อยากถามพี่ P'Junior ครับว่ามันมีสิ่งอะไรบ้างที่พี่ประทับใจในตัวเนื้องานแล้วก็ culture ที่ AIA อะครับ
ก่อนเข้ามาคืออยู่ consult มาก่อนเนาะทุกอย่างมันจะดูใหม่ไปหมดเลยก็ expect ที่เข้ามาใน corporate อ่ะมันก็คงจะช้ากว่าในส่วนของที่อยู่ consult หรืออะไรเงี้ยเอออันนี้เป็น expectation แรกเลยที่แบบคิดอยู่ในใจแต่ว่าพอเข้ามาจริงๆอ่ะค่อนข้างไวในการ study แต่ส่วนเรื่อง culture อันเนี้ยเป็น corporate ใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นมี hierarchy มี layer ไหมมีแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าตอนที่ทำ consult แล้วแบบไปที่บริษัทอื่นที่เนี่ยก็จะแฟลตกว่าแต่ว่าไม่ได้แบบว่า totally flat ก็คือยังมี layer อยู่ even มันมี hierarchy ระดับหนึ่งอะแต่ว่าทุกคน support เราสามารถคุยกับเขาหรือคุยกับหัวหน้าหรือคุยกับแบบC level ได้ตรงๆระดับหนึ่งเหมือนกันว่าเอ้ยเราต้องการ support อะไรจากเขา organization ของ AIA ค่อนข้าง inter head ส่วนใหญ่อะ 50% เป็นฝรั่งหมดเลยเพราะฉะนั้นอะ culture จะค่อนข้างอินเตอร์มาก
แล้วมันมีส่วนไหนบ้างครับพี่ที่พี่คิดว่าเฮ้ยก่อนที่ใครที่จะมาสมัครงานที่เนี่ยควรที่จะ expect ไว้ก่อนเลยว่าถ้าเข้ามาอาจจะต้องเจอสิ่งนี้นะ
อย่างแรกเนาะ expectation ค่อนข้างสูง หมายถึงเขา expect ให้คุณแบบ run ทุกอย่างได้ด้วยตัวเองที่สองก็จะเป็นเรื่องของแบบมันอาจจะไม่ได้แบบเร็วไวเหมือนแบบสตาร์ทอัพที่แบบว่าเอ้ยอยากทำอะไรทำเลยอะไรเงี้ยอันนี้มันจะกลายเอ้ยอยากทำอะไรอ่ะต้องเสนอก่อนแล้วมันก็จะมี procedure ในการแบบอ๋อต้องขอ approve จากคนนี้นะต้องขอ approve จากคนนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปแบบขอ approve จาก external ด้วยนะ
อยากถามหน่อยครับว่าตอนที่พี่สมัครงานมันมี process อะไรบ้างแล้วพี่เตรียมตัวยังไงอะ
มันมีอยู่ 4 รอบ รอบแรกอ่ะมีทั้ง testing ที่เป็นแบบข้อเขียนรวมถึงแบบpresent รอบที่2เนี่ย present กับ HR แล้วก็สอบด้วย รวมถึงเขาจะสัมภาษณ์กับ director ของแต่ละแผนกอ่ะสัมภาษณ์ทั่วไปแหละก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สัมภาษณ์แล้วก็มีสอบรองหลังจากนั้นอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วรอบที่3อ่ะ group discussion แล้วก็ทำเป็นกลุ่มแล้วรอบสุดท้ายอ่ะก็คือเขาก็ให้โจทย์ไปแบบว่าเฮ้ยเท่าที่ทำงานมาช่วย present อะไรก็ได้ให้แบบ C level เราฟังหน่อย ตอนช่วงกลุ่มก็เข้าไปแบบทำกิจกรรมเนาะก็แบบทำพวก business case ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น แล้วก็อันนี้ก็ต้องมานั่งทำอีกแบบว่าเฮ้ยทำ research มาว่าเฮ้ย AIA ขาดอะไรในแบบในประเทศไทยหรือว่ามันมี gap หรือมันมี room อะไรอยู่
คำถามต่อไปนี้อยากรู้มากเลยว่าทำไมถึงพี่ย้ายมาทำสายเนี้ยครับ
กลับไปตอนเรียนเนาะแบบว่าคือตอนเรียนอ่ะชอบวิศวะเรียนชอบเรียนวิศวะแบบชอบฟิสิกส์ชอบเลขอะไรเงี้ยก็เรียนมันก็มีความสุขแต่ว่าคำถามคือเอ๊ะเราชอบทำงานด้วยหรือเปล่าคือพอดีโชคดีว่าได้ไปแบบเป็นเด็กฝึกงานที่ SCG แล้วก็แบบเข้าโรงงานจริงๆเลยเป็นแบบสายวิศวะจริงๆเลยวิศวะจ๋าๆก็แบบทำมาแล้วก็ไม่ได้ prefer ขนาดนั้นไม่ได้ชอบขนาดนั้นการเรียนกับการทำงานมันอาจจะไม่เหมือนกันเราอาจจะชอบการเรียนการทำงานอาจจะไม่ใช่เพราะงั้นเราอาจจะต้องแบบ explore ทางอื่นๆแล้วทีนี้ก็เริ่ม explore ไปทำที่เป็นแบบ business consult แต่ว่าอาจจะเน้นพวกเรื่องของ process แล้วก็เทคโนโลยีเนาะใช้ robot หรืออะไรเข้าไปแบบทำได้บ้างก็พอดีได้งานที่แบบ KPMG ได้เป็น consult ก็กลายเป็นว่าอันเนี้ยตอบโจทย์แล้วอันเนี้ยใช่แล้วในการที่แบบดู business ด้วยแล้วก็เอามา merge กับเทคโนโลยีที่แบบเราชอบด้วยคือที่เนี้ยพอทำ consult มาเรื่อยๆอ่ะอย่างที่บอกว่ามัน lacking ในทำออกไปแล้วมันเห็นผลยังไงบ้างเราจะมี position ตรงไหนหรือว่าตำแหน่งตรงไหนในการที่แบบเฮ้ยเราได้ทั้งแบบทำคล้ายๆ consult แล้วก็ได้ execute ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบมาเจอที่ AIA ก็เลยกลายแบบอันเนี้ยน่าจะ match แล้วแบบได้ทำเป็น rotation ได้ execute ได้แบบยังทำเทคโนโลยีอยู่ก็เลยมาเป็นมาอยู่ตรงนี้
คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่ P'Junior มีอะไรอยากจะฝากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องการทำกิจกรรมหรือว่าการค้นหาตัวเองครับ
ถ้าเรื่องเรียนเนี่ยจริงๆถามว่าสำคัญไหมพี่ว่าสำคัญนะบริษัทใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยคือสุดท้ายเขาก็ดูเกรดแหละหมายถึงเด็กจบใหม่เนาะเขาก็ดูอะไรไม่ได้นอกจากดูเกรดหรืออะไรเงี้ยแล้วเรามีกิจกรรมที่แบบว่า strong พอคือ at the end อะถามว่ากิจกรรมสำคัญไหมสำคัญในการไปสมัครงานหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะดูโปรไฟล์แหละว่าเฮ้ยเราทำอะไรมาอะไรที่แบบเป็นจุดเด่น ทำกิจกรรมอ่ะมันอาจจะไม่ได้ limit แค่ทำกิจกรรมในมหาลัยเนาะนอกมหาลัยอ่ะยังมีอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบ TED Talk อะไรเงี้ยคือถ้าเราได้ออกไป explore หรือแบบบริษัทต่างๆอย่าง KP ก็มีแบบ business case อะไรพวกเนี้ย
พี่ P'Junior มีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มไหมครับเรื่องอื่นๆก็ได้ครับ
คนที่อยากย้ายสายละกันคือด้วยประสบการณ์ตัวเองคือถ้ามันไม่ใช่อ่ะพี่ว่ามันไม่เสียหายในการที่แบบจะได้ลอง hop ไปในที่ต่างๆ at least คุณได้ลองเนาะคืออยากให้แบบกล้าๆแบบว่าeven แบบคุณเรียนมา4 ปีคุณสุดท้ายว่าไปทำงานจริงมันต้องไปเรียนใหม่อยู่แล้วมันเป็นแบบเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็ทำเถอะไม่ต้องเหมือนที่เรียนก็ได้
ขอบคุณพี่ P'Junior มากนะครับที่มาแชร์ ตัวเนื้องาน
ครับ
MT ที่ AIA นะครับก็ถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะขอมารวบรวมถามพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องงานหรือว่า culture ต่างๆใครสนใจนะครับอยากถ้าเขาอยากจะรบกวนขอ refer จากพี่ไง P'Junior สะดวกไหมครับ
ยินดีเลยครับก็ได้หลายแผนกเนาะทั้งแบบทั้งดิจิทัลหรือว่า
อืม อืม
marketing อะไรเงี้ยก็ถ้าสนส่งมาได้เลยเดี๋ยวแบบ refer ให้ได้
ก็ขอบคุณ P'Junior มากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับครับมาร์ค
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับ